สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ตอนนี้ Fortnite ได้เอาซูเปอร์แมนเข้ามาให้ทำ quest กันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันไปทีละข้อเลยนะคะว่ามันมีอะไรบ้าง แต่ทรายจะแยกวิดีโอไว้นะคะ อันแรก Complete Quest from Clark Kent Armor Batman or Beast Boy เราจะต้องไปรับ quest จาก Clark Kent ก็ได้ Batman ที่ใส่ชุดเกราะก็ได้ หรือว่า Beast Boy ก็ได้นะคะ Location เนี่ยก็จะเป็นที่เพื่อนๆเห็น 3 จุดนี้ ไอ้ Quest Complete Quest เนี่ยนะคะ มันก็จะมีทั้งหมด 3 อัน มันจะมีแบบทำแค่ 1 ทำแค่ 3 แล้วก็ทำแค่ 5 แต่ไม่ว่าจะยังไงก็ตามเพื่อนๆก็จะต้องทำทั้งหมด 5 อันนะคะ เพื่อที่จะปลดล็อกตัว skin Clark Kent แล้วก็เอาไปทำ quest อื่นต่อ ปัญหาก็คือว่าตอนที่ Fortnite เอาซูเปอร์แมนเข้ามา character 3 ตัวที่เพื่อนๆเห็นที่มันเป็นไอเครื่องหมายตกใจนี้นะคะ มันดันไม่เข้ามาในเกมด้วย คือเขาเอาเข้ามา แต่ว่ามันไม่ปรากฏกายในเกมทำให้เราไม่สามารถรับ quest จากไอ character 3 ตัวนี้ได้ แต่วิธีแก้นะคะก็ค่อนข้างง่ายก็คือการที่เราไปรับ quest จากตู้โทรศัพท์ค่ะ ส่วนสำหรับใครที่มาทำหลังวันที่ 10 สิงหาทรายคิดว่าเขาน่าจะแก้ไขเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ quest ที่มันรับจากไอ้ตู้โทรศัพท์แล้วกัน คนอื่นที่มาทำทีหลังนะคะ ถ้าแก้แล้วไปรับที่ตัวละครได้เลยค่ะ ตัวอย่างจุดแรกที่ทรายจะแนะนำให้ไปนะคะ ที่เมือง Misty Meadow สำหรับคนชอบบวกนะคะ เพราะว่าคนน่าจะไปลงเยอะ หรือจะเป็นจุดที่อยู่ข้างบนของ Hydro 16 นะคะ มันจะอยู่ที่ริมริมเขื่อนเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตู้โทรศัพท์ที่ตั้งอยู่ข้างๆกับอาคารค่ะ ความยากของการที่เรามารับ quest ที่ตู้โทรศัพท์มันคืออะไรรู้ไหมคะ มันคือการที่ quest พวกนี้มันจะเป็นการสุ่มค่ะ character ในเกมมีมากมายแล้วเมื่อมันสุ่มเนี่ยมันมีโอกาสที่เราจะไม่เจอพวกแบทแมนพวกคลาร์กเคนหรือว่าจะเป็นบีสบอยเนี่ย อย่างอันนี้ใช่ไหมคะ ไม่เจอเลยก็เรียกว่าซวยมากๆ คือไม่มีสักอันเลยนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยมันอยู่ใกล้กับปั๊มน้ำมันแล้วมันก็มีรถใช่ไหมคะ เราสามารถที่จะขับรถเพื่อไปยังตู้โทรศัพท์จุดต่อไปได้ ทีนี้ก็ไปเอารถอย่าลืมมอดล้อนะคะ เพื่อที่จะให้รถมันวิ่งง่ายๆ ไม่ว่ามันจะอยู่บนพื้นผิวแบบไหนก็ตาม ทีนี้เราจะไปจุดที่ทรายปักไว้ตอนแรกอะค่ะ ที่มันอยู่ที่เมือง Misty Meadow ทรายหวังว่าเมืองมันจะสงบลงมากขึ้นนะคะ ก็อย่าเพิ่งขับ ฝ่าเข้าไปในเมืองนะคะ ก็คือจอดแบบข้างนอกนิดนึง แล้วก็เดินแบบย่องๆเข้าไปดีกว่าค่ะ มีบิวก็ทำการบิวปิดตัวเองด้วยนะคะ แล้วก็มาลุ้นกันว่าตู้ที่2จะเจอหรือเปล่า 1 2 3 4 อ้าว ไม่เจอนะคะ เห็นไหมคะว่าการมารับที่ตู้โทรศัพท์เนี่ยมันก็ไม่ง่าย แต่ว่ามันก็ใช้แก้ขัดได้ ทีนี้จากที่นี่เราไม่เจอใช่ไหมคะ เราจะไปจุดที่3กัน เป็นจุดที่ไม่ไกลจากตรงนี้นะคะ มันจะอยู่ที่หัวสะพานก่อนจะไปถึงเมือง Catty Corner ค่ะ ขับผ่านเมืองมารถคือสะบักสะบอมมาก ทรายขอ มาเปลี่ยนรถก่อนนะคะ เป็นทางผ่านพอดีมันมีรถจอดอยู่นะคะ ก็ขับไปที่หัวสะพานสีเหลืองได้เลยนะคะ ที่นี่มันจะมีตู้โทรศัพท์อยู่ค่ะ ก็มาลุ้นกันค่ะ ตู้ที่3จะเจอหรือเปล่า โอเค 1 2 3 4 โอ้โห ไม่เจอนะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะว่ามันค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องของดวงนิดนึง แต่ไม่ว่าจะยังไงเพื่อนๆก็จะมีโอกาสที่จะเจอจริงๆนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูจุดที่4กันค่ะ ก็ขับจากที่นี่นะคะ เลยเมือง Catty Corner ไปนิดนึงค่ะ อันนี้คืองกของนะคะ เพราะว่ากลัวว่าบางที quest มันให้แบบเป็นค่าคนแบบนี้ ซึ่งแสดงว่ามันค่อนข้างยากสำหรับทรายก็เลยจะต้องแบบตุนของนิดนึงค่ะ เพื่อนๆน่าจะ get idea แล้วใช่ไหมคะว่าเราจะต้องวนทำแบบเนี้ยไปเรื่อยๆจนกว่าเกมมันจะแก้เสร็จหรือว่าจนกว่าเราจะทำครบ5ครั้งในกรณีที่เพื่อนๆรีบก็มาทำก่อนแบบทรายได้ค่ะ คือทรายเนี่ยต้องมาอัดคลิปแล้วก็ทำคลิปใช่ไหมคะ ก็เลยเลือกที่จะพยายามหาให้เจอให้ได้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตู้ที่4เห็นไหมคะเราขับเลย Catty Corner มานิดนึงค่ะ โอเค อันนี้นะคะมี quest จากแบทแมนค่ะ Fly a Saucer ก็คือการที่เราจะต้องไปขับ UFO ค่ะ เพียงแค่เรากดเข้า UFO แล้วก็กดออกก็จะได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าที่ไหนมันน่าจะมีบ้าง ก็กลับมาที่ Misty Meadow นะคะ เพราะว่ามันก็น่าจะมี UFO อยู่ เพราะว่าน่าจะเหลือบ้าง เพราะมันเมืองมันเป็นสีม่วงสีม่วงอะเนอะ การที่เรามารับ quest แบบนี้มีโอกาสเจอได้จากทั้งแบทแมนจาก Beast Boy แล้วก็ Clark Kent ทรายเจอแต่ของ Clark เอ้ยไม่ใช่ เจอแต่ของแบทแมนกับ Beast Boy นะคะทรายยังไม่เจอของ Clark Kent เลย แต่ว่าจะเป็นตัวไหนก็ได้ค่ะ ขอให้รับ quest ของ 3 ตัวนี้ก็พอ ก็ แถมให้นิดนึงนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเจอ quest ที่เขียนว่า use launchpad เนี่ย สามารถไปใช้ที่โดดของ IO ได้นะคะ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นของคนตั้งเท่านั้นนะ ทีนี้เราเห็นว่ามันมี UFO จอดอยู่ แต่ทรายจะไม่ขับเข้าไปนะคะ เพราะว่าทรายกลัวว่าคนจะรีบยิง อันนี้แบบมือซนนะ ไปยิงไอ้ตัวข้างบนนิดนึง ทีนี้เห็นอันที่จอดไว้ใช่ไหมคะ ก็สามารถเข้าไปได้เลยนะคะ แล้วก็พอเข้าปุ๊บเนี่ย มันก็จะนับให้เลยว่า 1 ครั้งนะคะ เพราะว่าอันนี้ก็คือการ fly a saucer ก็คือการบิน UFO นั่นเอง เดี๋ยวทรายจะโดดให้ตายเลยนะคะ มัน น่าจะเห็นนะ มันน่าจะโชว์ว่ามี quest ขึ้น เห็นไหมคะว่าได้แล้วนะคะ มันนับเพิ่มให้ตอนแรกใส่ทำไปแล้วอันนึงค่ะ ก็ทำวนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เมื่อเพื่อนๆทำครบถึง 5 ครั้งแล้วเนี่ยนะคะ ก็จะได้เป็น skin Clark Kent นะคะ เพื่อเอาไปทำ quest อันถัดๆไป ก็สู้ๆนะคะ ขอให้เจอตู้ที่แบบว่ามี quest มีตัวที่ให้ quest เราได้ แล้วก็ไม่เจอคนยิงตายคาตู้นะคะ ถ้าหากว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์เพื่อนๆสามารถช่วย support ทรายได้โดยการไปที่ Item Shop จากนั้นกดที่ Support a Creator พิมพ์ Beauty and the Bed แล้วก็กด Accept นะคะ หลังจากนั้นเพื่อนๆก็ซื้อสินค้าได้ตามปกติเลย การซื้อสินค้าด้วย V-Bucks นะคะ เมื่อเพื่อนๆซื้อของทรายก็จะได้ค่าขนมนิดหน่อยเพื่อเป็นส่วน support ให้ทรายสามารถทำคอนเทนต์ตรงนี้ต่อไปได้นานๆ หรือถ้าใครอยากจะ donate ผ่าน True Money Wallet ก็สามารถ donate มายังเบอร์ที่อยู่ทางด้านขวาบนของจอได้เลยค่ะทรายไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ